ภรรยาโพสต์ภาพฮอคกี้ แร็ปเปอร์เพลงประเทศกูมี ถูกคุมตัวไปศาล ภรรยาของฮอคกี้ ศิลปินแร็ปเปอร์วงแรป Against Dictatorship เจ้าของเพลงประเทศกูมี ได้โพสต์ภาพของฮอคกี้ ผ่าน Facebook hockhacker พร้อมข้อความระบุว่าที่สน.สำราญราษฎร์ยังไม่ได้ให้ประกันตัวนะคะ ตอนนี้กำลังไปที่ศาลอาญาค่ะ ทั้งนี้นายเดชาธรบำรุงเมืองหรือฮอคกี้ ถูกเจ้าหน้าที่นำหมายจับเข้าแสดงตัวจับกุม จากกรณีขึ้นร้องเพลงในกิจกรรมเยาวชนปลดแอกเมื่อ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา เบื้องต้นมีรายงานว่าการจับกุมดังกล่าว เป็นการจับกุมตามหมายศาลจับอาญา ลงวันที่ 6 สิงหาคม 2563 ใน 7 ข้อหา ฐานร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชน เพื่อให้เกิดความปั่นป่วน หรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชน ร่วมกันมั่วสุมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป กระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด ให้เกิดการวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง ร่วมกันจัดให้มีกิจกรรม ซึ่งมีผู้เข้าร่วมจำนวนมาก ในลักษณะมั่วสุม หรือมีโอกาสติดต่อสัมผัสกันง่าย หรือกระทำการดังกล่าว อันเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย หรือในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค ร่วมกันกีดขวางทางสาธารณะ จนอาจเป็นอุปสรรคต่อความปลอดภัย หรือความสะดวกในการจราจร ร่วมกันตั้ง ยืน หรือแขวนสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือกระทำการใดๆ ในลักษณะที่เป็นการกีดขวางการจราจร ร่วมกันตั้ง วาง หรือกองวัสดุใดๆ บนถนน และร่วมกันโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียง ด้วยกำลังไฟฟ้า โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่